ครับผมไปดูกันที่จังหวัดยะลากันบ้างนะครับปล่อยแถวสามฝ่ายปิดเมืองคันที่ซ้ำห่วงเทศกาลสงกรานต์ป้องกันการเกิดเหตุรุนแรงและสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดยะลาครับนายสุพจน์รอดเรื่องณน้องคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาและผู้แทนหน่วยเฉพาะกิจยะลารวมปล่อยแถวกำลังพลตำรวจทหารอซ่อตามแผนปิดเมืองยะลาขั้นที่3ห่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี
ครับ
2566 ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการกำลังปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยเมืองยะลาระหว่างวันที่ 12-13 เมษายนนี้เพื่อป้องกันสกัดกั้นการก่อเหตุดูแลความสงบเรียบร้อยสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในห้วงเทศกาลสงกรานต์ลั่งคนร้ายยังคงมุ่งก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องโดยได้จัดชุดลาดตระเวนรถจักรยานยนต์ตั้งจุดตรวจไม่ประจำทีทั้งในเขตเมืองและรอบนอกตลอดจนเพิ่มความเข้มงวดในทุกภารกิจเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยครับ